หายหรือว่า ขอบด้านล่างเนี่ยหายไปนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่า ในตัวเอกสารนะครับ จะมีขอบนะฮะ ก็คือด้านล่างจะมีขอบแต่พอปริ้นออกมาเนี่ย ขอบหายนะครับ อันนี้ก็เกิดจากการตั้งค่าหัวตารางที่ไม่เท่ากันนะครับ เราอาจจะตั้งค่าหัวตารางอาจจะเป็น1นะครับ แต่พอท้ายตารางเนี่ย เราไม่ได้ตั้งค่านะครับ อาจจะเป็น0ซึ่งพอ ตั้งค่า ท้ายตารางเนี่ยไม่ใช่ เป็น0เนี่ยนะครับ เวลาปริ้นเนี่ยก็จะ ไม่เห็นนะครับ ไม่ติดมาเดี๋ยวเราต้อง เข้าไปตั้งค่าใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ
ก็นะครับจากที่เมื่อกี้นะฮะ เวลาเราปริ้นเนี่ย ขอบตารางนะครับ หรือว่าตอนท้ายของหน้าก็จะหายนะครับ สาเหตุที่หายก็เพราะว่า เราตั้งค่านะครับ ตั้งค่าท้ายกระดาษเนี่ยนะครับ ไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าค่าตรงนี้เป็นยังไงนะครับ พอเราเปิดมาที่ Home นะครับ โทษนะเปิดมาที่ Layout นะครับ แล้วก็มาดูที่ Margin นะ หรือว่าขอบกระดาษหน้าถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็มาดูที่ Custom Margin นะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ เรามาดูนะตอนนี้ bottom นะครับ bottom เลยเป็น0นะครับ ในขณะที่อันอื่นๆเนี่ยเวลาปริ้นเนี่ยมันก็จะมีค่าตามปกตินะครับ มันก็จะไม่หายแต่ว่า bottom เป็น0มันก็หายนะฮะ เราก็จัดการเพิ่มค่าขึ้นมานะครับ อาจจะให้